สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่องอ้วนซ่า Channel นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเว็บไหนก็เพื่อนๆเลือกทำกันได้นะครับ ก็ถ้าเว็บไหนถอนได้ผมก็จะมาอัปเดตการถอนให้นะครับ ก็ถ้าถอนถ้าเว็บนั้นถอนได้เรื่อยๆเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บเว็บนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็ มีผู้ใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ มีเพื่อนๆถอนได้กันไปหลายคนแล้วนะครับ ก็วิธี ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็หน้าหน้าเว็บก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน สนใจก็กดมาที่คำว่าสร้างบัญชีได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ใส่ชื่อผู้ใช้ อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็เลือกประเทศของเรานะครับ อย่างกับเราอยู่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับคำว่าไทย T H A นี่นะครับ ประเทศไทยนะครับ แล้วเราก็กด ติ๊กถูกตรงนี้แล้วก็กดลงชื่อได้เลยนะครับ ก็ผมได้สมัครไว้แล้วอย่าไปเจอข้างในนะครับ โอเค หน้าเว็บก็จะประมาณนี้นะครับ สมัครมาครั้งแรกเรายืนยันอีเมลเรียบร้อยเราจะได้รับ ห้าพัน บี เอ็กซ์ ที นะครับ ก็ผมก็ได้สมัครไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังไม่ค่อยได้เข้ามาทำนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ก็ยืนยันอีเมลเสร็จปุ๊บ เราจะได้รับ ห้าพัน บี เอ็กซ์ ที นะครับ ก็วิธีการทำงานก็ประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตรงคำว่าได้รับตรงนี้นะครับ ก็จะมีของขวัญรายชั่วโมงก็มากดกันได้นะครับ นี่นะครับ รางวัลของคุณ สิบถึงสิบห้า บี เอ็กซ์ ที นะครับ เราก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ ก็รีแคปชั่นตรงนี้นะครับ โอเค เราก็รอเวลาสักครู่หนึ่งข้างล่างนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บเรากดเรียกร้องเลยนะครับ โอเค ก็เขาก็จะสุ่มมาผมก็ได้รับมา สิบห้า บี เอ็กซ์ ที นะครับ บวก สี่ อี เอ็กซ์ พี นะครับ วิธีการทำงานเว็บนี้จะเป็นแบบสอบถามนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสายตอบแบบสอบถามผมแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีอยู่ ห้าพัน ห้าพันเจ็ดสิบสอง บี เอ็กซ์ ที นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจแบบสอบถามสายทำแบบสอบถามนะครับ ผมแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เขาก็มีแบบสอบถามให้เราทำเยอะๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไม่ขอทำให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะแบบสอบถาม นึงมันใช้เวลาประมาณนี้นะครับ อย่างเราจะทำ ยูโน นะครับ แล้วก็กดเยือนไปเลยนะครับ พอเรามาถึงหน้านี้นะครับ ก็เขามีแบบสอบถามสั้นจ่ายน้อยแบบสอบถามจะยาวจ่ายมากอะไรประมาณนี้ ก็จะเป็น มี แปดร้อย บี เอ็กซ์ ที สองพันสี่ร้อย บี เอ็กซ์ ที สามพันหกร้อย บี เอ็กซ์ ที นะครับ ก็ สี่พัน หกพัน หกพันสองร้อย นะครับ ก็ผม ผมเคยลองทำไปทีนึงก็ไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบสายแบบตอบแบบสอบถามนะครับ แนะนำเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น leaderboard อันนี้จะเป็นอ้างอิงและรับนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าเราเชิญเพื่อนเราก็จะได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับ ประมาณนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหน ถ้าคนไหนมี ถ้าคนไหนสมัครแล้วก็แนะนำเพื่อนได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น quest นะครับ ตรงนี้ก็จะมีกรอกแบบสำรวจ สิบ รายการเราก็จะได้มา สองร้อย บี เอ็กซ์ ที นะครับ ก็ผมยังทำไม่สำเร็จนะครับ งานยังไม่สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ ก็จะมี quest ให้เราทำรายวัน เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่พบบ่อย อันนี้จะเป็นสนับสนุนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิ-วิธีการถอนกันแล้วกันนะครับ ก็จะมีให้เราถอนเป็นสองอย่างนะครับ เป็นบัตรของขวัญ แล้วก็สกุลคริปโตนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคริปโตกันก่อนนะครับ ก็จะมีให้เราถอน Bitcoin Litecoin Dogecoin Digibyte Ethereum ตอน Zcash นะครับ อันนี้ แล้วก็ Dash นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตรง Bitcoin ก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะได้หนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซาโตชิ btc เราต้องใช้ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าร้อย บี ที เอ็กซ์ นะครับ ก็ถ้าเราจะได้ สองหมื่นแปดร้อยหกสิบหก นะครับ ก็คือ หนึ่งแสน บี ที เอ็กซ์ นะครับ ก็เราจะได้ หกหมื่นห้าพันเจ็ด นะครับ ซาโตชิ btc เราก็ต้องใช้เหรียญ บี ที เอ็กซ์ ประมาณ สามแสน นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็มีให้เราเลือกถอนหลายเหรียญ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อันนี้จะเป็น Litecoin นะครับ ก็ ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สอง หกหกหกหนึ่งสามสอง นะครับ ก็จะใช้อยู่ที่ ห้าหมื่น บี ที เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน อันนี้ หนึ่งแสน นะครับ จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ อันนี้ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ก็คือ สามแสน นะครับ สามแสน บี ที เอ็กซ์ นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วเรามาลองไปดูเป็นบัตรของขวัญมันมั่งนะครับ บัตรของขวัญก็จะมีประมาณนี้ อันนี้จะเป็นของเราก็จะมีให้เราเลือกเป็น True Money แล้วก็ ยู เอส ดี แล้วก็ เอ ไอ เอส Lazada Go Lotus อะไรประมาณนี้นะครับ มีให้เราแลกเยอะนะครับ ของ Grab Food ก็มีนะครับ โอเค เรามาดูที่ True Money แล้วกันนะครับ เพราะยอดกดถูกใจตรงนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ โอเค แล้วก็เข้ามาดูที่ True Money ก็คือ หนึ่งร้อย บาทจะใช้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน แปดร้อยห้าสิบ BTX นะครับ ก็จะได้หนึ่งร้อยบาท ผมเห็นเพื่อนๆ คนหนึ่งทำสองวันก็ถอนได้นะครับ ถ้าสายตอบแบบสอบถามผมแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ ตอนนี้ ร้อยห้าสิบ สี่หมื่นสี่พันสามร้อย บาท ก็ แปดหมื่นเก้าพันหกร้อย ห้าร้อย บาทก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งพัน บาทก็ สองแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย BTX นะครับ ก็เขามีให้เราเลือกถอน เป็นสองอย่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็จะมีคริปโตเคอเรนซีกับ บัตรของขวัญนะครับ โอเค เว็บนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นเว็บของ ตอบแบบสอบถามล้วนๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจแบบสอบถาม เว็บทำแบบสอบถามผมแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ ก็มีให้เราทำมากมายนะครับ นี่นะครับ เว็บที่เขาเปิดให้เราทำอันนี้ก็จะเป็นล็อกอยู่นะครับ เขายังไม่ได้เปิดให้ให้เราทำนะครับ ก็ล็อกอยู่ ก็เพื่อนๆก็มีคนถูกใจนี่พันเจ็ดนะครับ อันนี้ พันเจ็ด คนที่ทำอันนี้ก็จะคือสูงสุดนะครับ นี่นะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ก็มาลองทำกันดูได้นะครับ โอเค ผมก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เว็บนี้ก็ เหมาะสำหรับสายทำแบบสอบถามนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็เว็บนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมยอดถอนถึงเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาถอนให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าผมจะถอนเป็นบัตรของขวัญหรือเข้า Express สกุลเงินคริปโตนะครับ โอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ